สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ที่เรามาพบกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยคัดรถที่ว่าเจอคำถามบ่อยๆนะ เป็นรถยอดฮิตในตลาดนะครับ กลุ่มที่เรียกว่า C segment ดีกว่านะ เรียกเป็นแบบง่ายๆ ก็คือรถเป็น C segment คือกลุ่มรถที่เป็นไซส์ระดับกลางนิดหนึ่งนะครับ จริงๆ C segment มีอยู่หลายยี่ห้อ ก็คือมีพวก ALTIS นะ Civic นะรถยอดนิยมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นพวก Mazda 3 Nissan Sylphy อะไรทำนองเนี้ยเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า C segment นะรถระดับไซส์กลางไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เราหยิบ 2 คันนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าราคาตอนนี้ที่เป็นมือ 2 นะ ราคาเขาใกล้เคียงกันมากนั้นเราก็เลยบอกว่าไอ้2คันนี้น่าจะเหมาะสมกันที่จะเป็นตัวตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าที่มีงบประมาณประมาณนี้นะก็ตัวหนึ่งก็เป็นเจ้าตลาดอย่างที่เราเห็นก็คือ Toyota Corolla ALTIS นะครับตัวนี้ชื่อเขายาวหน่อยจริงๆ พื้นฐานมาจาก Corolla ล่ะนะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะในประเทศเรานะครับรถในองค์กรก็ใช้รถแท็กซี่ยังใช้เลย จุดเด่นเขามีไหมมีสิเพราะว่าทุกองค์กรใช้แสดงว่ารถเขาเนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดด้วยความทนทานนะแล้วก็แบรนด์ที่น่าเชื่อถือคือแบรนด์โตโยต้านี่นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นรถที่เรียกว่าอยู่คู่คนไทยมานานนะครับรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว ALTIS 1.6 ตัว G นะครับรุ่นย่อยเขาก็จะมีหลายรุ่นนะแต่ตัวนี้คือ 1.6 ตัว G นะรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับตัวนี้จะเป็นปี 2018 นะก็จะเป็นตัว minor change นะครับเนี่ยเราจะเห็นได้ง่ายคือไฟหน้าเขาจะมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ มี daytime running light ด้วยนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนทรงดีไซน์ของกันชนนะครับ จริงๆโฉมเนี่ยมันออกมาตั้งแต่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปีโฉม 2018 ซึ่งเปลี่ยนโฉมตอนช่วงกลางอายุนะ เป็นเรียกว่า minor change นะครับนะก็มีการดีไซน์ไฟหน้ากันชนหน้าใหม่นะ รวมถึงลายล้อแม็กใหม่นะครับ ก็จะทำเป็น two-tone นะครับ สีเทาตัดกับสีเงินนะ เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะ แล้วก็ด้านไฟท้ายก็จะมีปรับแต่งหน้าทาปางนิดหน่อยนะ ก็จะเป็นไฟท้ายใหม่นะครับ สีขาวอยู่ข้างบน แล้วก็สีแดงอยู่ข้างล่างเลยนะ จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันกับตัวที่เปิดตัวในปี 2014 เล็กน้อยนะ เรียกว่า minor change ล่ะ แล้วก็จุดที่เรียกว่าตัวนี้ได้รับความนิยม เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับใช้ในทุกสถานการณ์เลยนะ เครื่องยนต์ทนทาน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยก่อนเบื้องต้นนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Dual VVTi แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงมาก 1,600 ซีซีนะ 126 ม้า เหลือเฟือ บอกให้เลยวิ่งทางไกลทางใกล้ในเมืองประหยัดน้ำมันด้วย ทางไกลก็วิ่งไม่มีว่าต้องใช้รอบสูงเกินนะครับ แข็งแรงทนทานอะไหล่หาง่าย เอาง่ายๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่เครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ แล้วก็เป็นตัว VVTi ด้วยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ข้างในเนี่ยสไตล์ ALTIS ก็จะต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ หรูหรา ออกเน้นโทนสีครีม ตัดกับสีดำนะ ดูตั้งแต่แผงข้างประตูสีดำนะครับ ตัดกับสีครีมนะ แล้วก็มีเป็นพลาสติกเนี่ยพ่นเป็นลายเมทัลลิกขึ้นมาตัดนะครับ ก็จะดูแบบหรูหราหน่อยหนึ่งนะ แต่ข้างในเนี่ยที่ได้เปรียบของ ALTIS นี่คือความโอโถง ผมบอกได้เลยใหญ่ นั่งสบายมากเนี่ย positioning เนี่ยนั่งสบายมากเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้กุญแจนะครับ เป็นกุญแจรุ่นใหม่ละ เป็น keyless entry เมื่อกี้ก็สามารถเปิดล็อกปิดล็อกได้จากประตูอย่างเดียวนะ แล้วก็สำคัญคือตัวนี้เข้ามาก็มีปุ่ม push start แล้วนะครับ ตัวนี้ข้างในมีอะไรมั่ง ข้างในก็จะเป็นพวงมาลัยก็ได้ multi function นะ แต่อันนี้จะใช้ควบคุมเครื่องเสียงได้ฝั่งเดียวนะครับ ออปชันก็จะมาแบบจำกัดแหละ พูดง่ายๆนะ เนื่องจากเป็นตัวพื้นฐาน แอร์ยังเป็นแบบเขาเรียกแอร์แบบว่า manual อยู่เลยนะครับ แต่แอร์พวกนี้ก็ข้อดีอย่างนึงคือไม่จุกจิกทนเพราะเป็น manual นะ แอร์เย็นอยู่แล้ว เครื่องเสียงก็เป็น 2 ดินธรรมดานะ เป็นวิทยุธรรมดาไม่มีจอไม่มีอะไรเลยนะ ตัวนี้ขนาดปี 2017-2018 นี่ยังไม่มีให้เลยนะครับ ต้องไปติดตั้งเองนะ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของรถยนต์โตโยต้านะครับ ข้างในภายในผมว่าโอโถงนะ เกียร์ก็เป็น Super CVT แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถ shift บวกลบได้ด้วย เป็น manual ได้ด้วย ถือว่าโอเค โอเคมากๆ ที่วางแก้วนะ สบายๆ2แก้วนะ ใหญ่โตนะครับ นี่ที่เก็บของ 2 ชั้นเลยด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ภายในเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็เป็นจุดขายของ ALTIS เพราะว่า ALTIS เข้ามาเนี่ยบอกได้เลยเข้ามาเนี่ยสะดวกสบายมาก เนี่ยฮะ ดูเนี่ยนี่ตำแหน่งที่ผมนั่งขับนะ อันนี้ headroom legroom เรียกว่าเหลือเฟือมากๆเลยอะนะครับ ข้างหลังเนี่ย ก็จะมีเนี่ยที่เสียบ USB ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้ใช้เสียบโทรศัพท์มือถือได้สบายๆนะ แต่ว่าไม่มีช่องแอร์หลังนะ แล้วก็อีกจุดเสียหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่า แม้จะกว้างขวางก็จริง แต่ว่าที่ด้อยมากก็คือไม่มีที่เท้าแขนเลย 1.6G เนี่ยไม่มีที่เท้าแขนลงด้านหลังเลยนะ ถือว่าแบบสอบตก <laughs> แต่ว่าใหญ่โตเอาเป็นว่านั่งเดินทางไกลไม่เหนื่อยแหละแต่ไม่มีที่เท้าแขนแค่นั้นเองนะ ที่วางแก้วน้ำก็มีที่ประตู 2 บานเท่านั้นเองนะครับ เพราะเนื่องจากที่เท้าแขนไม่มี เรามาดูด้านหลังกันมั่ง ทรังเนี่ยจุดขายเหมือนกันใหญ่โตมโหฬาร นะ อันเนี้ยที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ใหญ่โตเลยนะ อันนี้สามารถใส่ถุงก๊อฟสบายๆได้เลย นะ ก็ถือว่าเหลือเฟือสำหรับรถที่ใช้ในครอบครัวเนี่ยผมว่าเหลือเฟือมากๆนะครับ สุดท้ายจุดขายเนี่ยของคันนี้ก็คือยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือน้ำมันนะ รถคันนี้ใช้น้ำมัน E85 ได้ด้วยนะ นี่เราจะเห็นเลยใช้เติมน้ำมัน E85 ได้ด้วย ประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะในยุคที่เรียกว่าน้ำมันแพงตอนนี้คุ้มแสนคุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะของ Corolla ALTIS ที่เราเห็นนะ จุดขายเขาก็มีเยอะอยู่ เพราะว่าจริงๆมันเป็นแบรนด์หลัก ราคาขายต่อดีแน่นอน ราคาแข็งนะครับ แล้วก็ ต้องบอกได้เลยว่า maintenance ก็ประหยัดนะศูนย์บริการมีอยู่ทั่วไปเลยทั่วประเทศเลย200 กว่าแห่งเดี๋ยวเรามาดูราคาตอนจบจะรู้ว่าคุ้มค่านะครับแล้วแบรนด์รองล่ะแบรนด์รองจะสู้แบรนด์หลักได้ไหมตัวนี้เนี่ยออกห้างราคาพอๆกันแต่ออปชันเขาให้เต็มตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ขี้เหนียวนะไม่ขี้เหนียวเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเนื่องจากนิสสันนี่เป็นแบรนด์รองแล้วก็ Sylphy เนี่ยจะบอกว่าเป็นรถที่ดีไหมผมว่าจริงๆรถเป็นรถที่ดีนะเพียงแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมเพราะว่านิสสันเนี่ยอ่อนเรื่องการทำการตลาดของรถยนต์เขามากสู้โตโยต้าไม่ได้นี่แข็งแรงมากแต่ฟีเจอร์ของรถเนี่ยผมถือว่าเจ๋ง Sylphy ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่า minor change เรียบร้อยแล้วเป็นโฉมปี 2017-2018 นะครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเปิดตัวมาเนี่ยจริงๆใกล้เคียงกันกับ Altis นะตอนช่วงยุคต้นๆของยุคปี 2012-13 เลยยุคประมาณนั้นแหละแต่ว่าตัวนี้ช่วงกลางอายุเขาก็ facelift เหมือนกันนะมี daytime running light สวยงามกันชนเปลี่ยนสไตล์นะกันชนจะเปลี่ยนทรงหน่อยนะแล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนทรงกระจังหน้าหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสวยงามอลังการดีเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีการ facelift นะนิดหน่อยก็คือโคมไฟท้ายกับกันชนท้ายจริงๆต้องบอกว่าดูแทบไม่ออกแหละแต่มันดูออกเป็นแนว LED ตาเพชรแค่นั้นเองนะเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูจุดขายที่เครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเหมือนกันเลยความจุเท่ากันคือ 1,600 ซีซีแต่แรงม้าเนี่ยผลิตได้มาน้อยกว่าอยู่ที่115แรงม้านะต่างจากตัวนั้นอยู่ประมาณสัก10แรงม้านะครับแต่ว่าเป็นเครื่อง4สูบเหมือนกันผมก็บอกตรงว่าการขับขี่เนี่ยจะเน้นนุ่มสบายสบายกว่าตัวนั้นนะจะเน้นการขับขี่ในเมืองที่นุ่มๆนะรถจะค่อยๆขับไปเรื่อยๆไม่มีการแบบปืดปัดปืดปัดนะอัลติสออกตัวได้ดีกว่านะครับแต่ว่าการขับขี่โดยรวมถือว่านุ่มสบายนะพอเพียงนะครับส่วนลายล้อแม็กนะครับก็จะได้เป็นล้อแม็ก16 นิ้วเท่ากันเดะเลยนะแต่ว่าเชยกว่าทรงจะค่อนข้างเชยกว่านิดนึงอัลติสเนี่ยจะมีเป็นมิตินะครับเล่นเป็น two-tone ตัวนี้จะทื่อๆเลยนะเป็นอลูมิเนียมอย่างเดียวนะดูสีแล้วก็ดูจืดๆหน่อยก็ตามสไตล์รถบ้านนะครับส่วนภายในเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเห็นไหมครับภายในเนี่ยจะออกมาเป็นโทนจะแบบดูสุขุมนุ่มๆนะโทนสีเบาะคล้ายกันนะแต่จะสีอ่อนกว่านะจะเป็นสีครีมเหมือนกันนะครับแต่เป็นโทนเทาครีมเทานะแล้วก็มีเล่นลายไม้ให้เห็นอันนี้จะเน้นเรื่องความหรูหราหน่อยอันนั้นจะเล่นเป็นสีเงินนะอันนี้จะเป็นลายไม้ตัดกับสีเงินด้วยนะผมดูว่าภายในเนี่ยเราเข้ามาดูเนี่ยตัวนี้จะดูหรูหราพอสมควรอันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key เหมือนกันนะแล้วก็มีปุ่มสตาร์ทเหมือนกันเลยนะแล้วส่วนภายในนะครับก็จะดูผมว่าค่อนข้างหรูหรานะเมื่อเทียบกับอัลติสเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ออปชันมาให้มาเนี่ยค่อนข้างดีอันนี้ก็เป็นวิทยุ2ดินเหมือนกันนะไม่มีจอเหมือนกันนะรถรุ่นนี้เป็นอะไรไม่รู้ C segment ทั้งทีเนี่ยไม่มีจอให้เลยนะครับมีแต่เซ็นเซอร์ถอยหลังก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่โอเคเรียบหรูนะครับส่วนแอร์เนี่ยอันนี้จะดีกว่าดิจิตอลแอร์ auto มาเลยนะครับเป็นปรับแบบ2โซนด้วยนะไม่ใช่โซนเดียวนะไม่ขี้เหนียวเลยอันนี้เจ๋งมากนะปรับทั้งฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งแยกได้เลยอิสระนะครับอันนี้ถือว่าดีนะลายไม้ตรงนี้ finishing การเก็บงานของพวกเนี่ยที่เกียร์บุหรี่ที่อะไรเนี่ย ใช้เป็นลายไม้ผมว่าดูหรูหราเลยแหละ เกียร์ 2 คันเนี่ยเป็นเหมือนกันคือเป็นเกียร์ CVT นะครับ 7 speed ก็ผมถือว่าก็โอเคใช้งานได้ดีนะครับเกียร์ CVT ในนี้รถทั่วไปก็ใช้เกียร์ CVT หมดละนะครับส่วนที่วางแก้วก็คล้ายกันแต่อันนี้อาจจะออกตื้นไปนิดนึงนะแต่โดยรวมเนี่ย เหมือนกันนะครับที่เก็บของ ด้านข้างก็ลึกพอสมควรอันนี้ถือว่าดูหรูหรานะครับ ที่สำคัญก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนกันเลยนะครับใช้ควบคุมเครื่องเสียงอย่างเดียวเหมือนกันกับของคันนั้นจุดดีก็คือเขาจะมีจอกลางเนี่ยอยู่ประมาณสักผมตีสักประมาณ3นิ้วแล้วกันนะบอก information ต่างๆได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะใช้ได้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดขายของคันนี้เหมือนกันนะครับข้างหลังเนี่ยไม่ขี้เหนียวพื้นที่ด้านหลังเข้ามาเนี่ยนั่งผมว่าก็เนี่ยดูตัวรถภายนอกเหมือนจะเล็กกว่าแต่จริงๆไม่เล็กนะเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับนั่งสบายๆเลยที่สำคัญนี่ มีแอร์หลังให้ด้วยนะไม่ขี้เหนียวอันนี้ที่บอกไม่ขี้เหนียวออปชั่นก็ให้มาเต็มเหมือนกันนะวัสดุที่ใช้ผมว่าค่อนข้างดีนะเป็น soft touch เยอะนะครับแล้วก็นี่ครับที่ผมบอกว่ามันควรจะต้องมีคืออันนี้ เวลาเดินทางไกลมันต้องมีอ่ะนะก็คือที่เท้าแขนอันนี้นั่งสบายนะนั่งสบายๆแล้วก็มีที่เท้าแขนให้ด้วยมีที่วางแก้วให้อีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าสบายเพราะ Altis เนี่ยจะไม่มีที่เท้าแขนที่วางแก้วเขามีให้ข้างประตูเหมือนกันนะผมว่าตรงนี้นั่งสบายนะถือว่า ใช้ได้เลยนิสสันไม่ขี้เหนียว ไปดูฝาท้ายกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมว่าโอเคเลยนะเพราะว่าเนื่องจากเขามีที่เท้าแขนให้อันนี้สามารถเปิดทะลุวางของยาวเข้าไปได้ด้วยเจ๋งนะ ดีกว่า อัลติส นะแล้วก็ trunk เนี่ยพื้นที่โดยรวมเนี่ยถือว่ากว้างขวางพอๆกันไม่ได้ด้อยกว่ากันแล้วก็มียางอะไหล่แบบ full size มาให้ด้วยนะครับเหมือนกันผมว่าตัวนี้เด่นที่ออปชั่นเขาไม่ขี้เหนียวนะครับ แล้วมาดูเรื่องน้ำมันกันตัวนี้น้ำมันก็เช่นกันนะครับใช้ E85 ได้เหมือนกันแล้วก็ช่วง น้ำมันแพงก็ถือว่าคุ้มค่าแหละครับเรียกว่า2คันนี้นะครับผมสรุปให้ฟังได้เลยว่าจริงๆรถ2คันนี้น่าใช้ทั้งคู่นะออกห้างมาเนี่ยต้องบอกเลยราคาเนี่ยสูสีกันตัวนี้ออกมาห้างมา 869,000 ตัวนี้ 859,000 แต่พอเป็นมือ2เนี่ยสิราคา2คันนี้ผมว่าคุ้มทั้งคู่เพราะด้วย price range ที่ตัวนี้คันนี้นะครับปี 2018 นะราคาอยู่ที่ 479,000 บาทคันนี้ปี 2018 เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่แค่ 419,000 บาทแค่นั้นเองนะ price range อยู่ประมาณ 400,000 ต้นถึง 400,000 กลางๆสามารถซื้อรถ C segment ได้แล้วนะอันนี้ถือว่าเจ๋งมากถ้าเผื่อ C segment รุ่นอื่นอย่างพวก Civic หรือว่า Mazda 3 เนี่ยไม่ได้ราคานี้หรอกผมว่า2คันนี้ถือว่าราคาเขาเนี่ยคุ้มค่ามากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่เป็นแบรนด์รองของเรา Sylphy เนี่ยจุดขายของเขาก็คือออปชันที่เมื่อกี้ผมให้ดูนะสมรรถนะการวิ่ง2คันนี้คันนี้ก็จะใช้ได้แบบ all rounder อ่ะพูดง่ายๆขับในเมืองก็ดีขับนอกเมืองก็ดีเพราะเป็นเครื่องที่เรียกว่า Dual VVTi แล้วนะครับส่วน Sylphy ต้องบอกได้เลยเน้นการขับขี่ที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะสบายๆนะ Suspension หลังเขาก็เป็นแบบ Multi Link สบายๆมากเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่า2ตัวนี้จะเน้นการขับขี่ที่ค่อนข้างต่างกันที่สำคัญคือ budget เนี่ยตัวเนี้ย 479,000 บาทนะผมเอาเป็นว่าฟรีดาวน์ได้แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็ผ่อนเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณตีไปว่าหมื่นนิดหน่อยนะหมื่นนิดหน่อยเองเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยเจ๋งกว่านะ ประมาณ 9,000 กว่าบาท อันนี้คุณก็สามารถฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนได้ด้วย ก็เรียกว่า budget ประมาณเนี้ยสามารถซื้อรถมือ 2 คุณภาพดีแบบนี้ได้นะทั้ง 2 แบรนด์เลย อยู่ที่ตัดสินใจเองนะครับว่าอยากจะได้แบบไหน คุณลูกค้าลองพิจารณาดูนะ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเอามาแนะนำคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับรถยอดนิยม Corolla Altis และ Nissan Sylphy นะครับ ท่านชอบฝั่งไหนก็พิจารณามาได้ที่ Exclusive Motor เรามีให้เลือกทั้ง 2 แบรนด์เลยนะ รวมถึง C segment คันอื่นด้วย นึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพนะครับ นึกถึง The Exclusive Motor ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ